อยู่กันใน Dummies vs Noobs ในรอบ ยี่สิบ ปีอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เล่นในคอมนะ เพราะว่าเออผมเล่นในมือถือแล้วลองมาสัมผัสคอมดู ปรากฏว่า setting มือถือหายหมดเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ดีมากๆนะ ก็เลย เออยอมแพ้เถอะ <laughs> ล่าสุดนี้นะฮะเขามีบอสใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Lelantos เป็นบอสที่หน้าตาดู taste ดีมาก แล้วก็รู้สึกเอก็โทษนะฮะ ตอนไปดูอัปเดต คือเขาเรียกบอสตัวนี้ว่าเฮอ คือเป็นผู้หญิง sassy บากาแบบสุดๆ ก็บอสตัวนี้เนี่ยจะเป็นบอสที่มีโอกาสโผล่มาใน wave สามเป็นต้นไป นั่นก็หมายความว่าเป็นบอสที่ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็เลือดอยู่ในระดับปานกลาง แต่ความสามารถน่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวเสกมาให้ดูกันเลยนะ เพื่อความเห็นภาพที่แบบมากที่สุด Lelantos เอาล่ะ เออนี่คือโมเดลพี่แกนะฮะ นี่โคตรเท่ไปอยู่ตรงนู้นแล้วกันนะพี่ ผมเปิดเออ God Mode อยู่นะฮะ ไม่เป็นไร ผมจะแบบให้ดูความสามารถเขาก่อน เออพอเปิดมานะฮะ คุณจะสังเกตได้ว่าเขาหายตัวอยู่นะ ซึ่งเขาจะเป็นร่างแบบนี้ เราต้องทำการยิงเข้าไปก่อนถึงจะแบบเปิดเผยตัวตน และเนี่ยเขาจะมีการแบบยิงปืนพกไล่เราด้วย อ่ะแล้วก็ทำการแฟลชหายไป และเดี๋ยวก็จะทำการเนี่ยเข้ามาโจมตีเราอีกรอบหนึ่งแบบนี้ เป็นบอสสาย stealth ไปไปแบบนี้เรื่อยๆ ถ้าเกิดตีแล้วไม่โดนก็แบบจะยิงปืนเนี่ย อ่ะแล้วก็ตอน warp ไปถ้าเกิดอยู่ใกล้เกิน เราจะแบบตาบอดไปนิดหนึ่ง เนี่ยแล้วก็มาอีกแล้ว ยิงเข้าไป อ่ะ ถ้าเกิดมันถึงตัวเรานะฮะ มันก็จะใช้ดาบ ซึ่งแน่นอนว่าดาบนี้เนี่ย ตีเรานัดเดียวตายแน่นอน อ่ะฮะ แล้วก็ เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ยอมยิงมัน ไม่ยอมหนีมัน มันก็จะตีเราแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราหนีไป มันก็จะยิง ยิง แล้วก็หาย แล้วก็โผล่รอบใหม่ จากทิศไหนสักทิศหนึ่ง ซึ่งมันจะเน้นเข้าข้างหลังเรานะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยดูข้างหลังไว้ แล้วบางทีมีร่างแบบร่างปลอมด้วย โคตรเท่ แล้วก็เรียบร้อย เฮ้อชีวิตช่างน่าเศร้าเหลือเกิน เดี๋ยวรอบต่อไปลองสู้แบบไม่มี God Mode บ้าง ดูซิว่าจะไหวไหมสำหรับตัวผม ถ้าเกิดผมไหวก็แสดงว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะ มาละมาละ อ่าฝั่งนู้นเอาละโอ้ มันชักปืนมาแล้ว โอเค ยิงทันยิงทัน ถ้าเกิดเรายิงทันนะฮะ มันจะรีบ warp ไปหายไปก่อนทำให้เราไม่ต้องไปนั่งหลบแบบปืนพกมัน ดูข้างหลังเราไว้ ข้างหลังเราสำคัญที่สุด มันจะตามหลังเรามาแบบนี้นี่เอง นี่มาแล้ว โอ้ เออ มันไม่ one shot นะฮะ แต่ว่ามันแรงมากๆเลยเอาละไหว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 อีกอีกอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งดูข้างหลังดูข้างหลัง นี่มาละมาละ ยังไงเอ่ย นี่ตาย ประมาณนั้นสำหรับตัวนี้ ลองไปทำการทดลองแปลกๆกันดีกว่า Lelantos vs กับรถถังไป warp ไปละ Lelantos เรา เอ่อ ไปอยู่ไหนอะ ไม่รู้ มันจะเข้าหลังเราแทนหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจ อ๋ออ๋อรถถัง รถถังเห็นด้วย เรียบร้อยจังหวะนี้ไปพุ่งไปฟัน แล้วก็หนีหาย ว่าไงรถถังไหวไหม เหมือนรถถังจะไม่โดนตีเลยเนี่ย รถถังมันแบบมองทะลุแบบทะลุความล่องหนเนี่ย เนี่ยผมอยู่รถถังกันรอดแล้วเนี่ย อ่ะอยู่ใกล้ๆกัน สักพักมันก็มาอ่ะรถถังไม่เห็นแฮะรอบนี้ รถถัง รถถัง help me โอเค bye bye ต่อไปเราลองนี่ขับ gunship กันดีกว่าเอา gunship ไปยิงกับ Lelantos เออลำนี้ขับได้ไหม เหมือนเหมือนมันจะไม่ได้นะเหมือนเขาไม่ได้ paint สีด้วยซ้ำอ่ะ เออเออได้ เอา ได้แต่กดไม่ได้ฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาแบบเฮลิคอปเตอร์บ้างนี่ grey helicopter เออเออเพอเพอเซกเยอะเกินเอาว่านี่มาแล้วก็เข้าได้ใช่ไหมลำนี้ ถ้าเกิดถ้าเกิดโดดถึงนะ นี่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 ได้ละได้ละอ่ะทำการบินไปให้สูงๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าเฮลิคอปเตอร์ versus Lelantos สักประมาณแบบประมาณร้อยตัวเนี่ยใครจะชนะ ทำการกดลงไปเลยนี่ Lelantos แบบโอ้โอ้โอ้เลือดเยอะเกินไปแล้วอ่ะ โอ้แล้วมันสามารถบินมาหาเราได้ด้วยแฮะเมื่อกี้อะล่ะเออเสกเสร็จแล้วไม่ต้องไม่ต้องถึงร้อยหรอกแค่นี้ก็แบบแค่นี้ก็ปวดหัวละอะละแล้วก็เออปิดหลอดเลือดบอสโดยด่วน เออตรงนู้น Lelantos ใช่ไหม อ่าใช่แต่มันหายตัวไปแล้วเอาเป็นว่ายิงลงไปมั่วๆเลยแล้วกันนี่เข้าไปแล้วก็ชืบเข้าไป ฮืบ ฮืบไม่ค่อยจะโดนอ่ะหันแล้วก็ยิงเออกระสุนมันไปแบบมันไป อิงจากไหนกันแน่นะไม่รู้เหมือนกันแต่เหมือนพี่แกจะไม่ได้ target เลยด้วยซ้ำมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อมัน target แต่ว่าแบบเราแบบเราอยู่สูงไปเมื่อกี้มันเลยไม่ไม่แบบไม่ได้วิ่งมาตีเข้าไปต่อแล้วก็เชืบเข้าไป ชืบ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 อืมกระจายเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วทำไม Lelantos ตรงนี้พอตายแล้วมันมันบินบินได้เดี๋ยวก่อนนะ ตายแล้วหรือเปล่าเนี่ย เอาตายแล้ว แล้วบินได้ยังไง ต่อไปลองรถถังกันบ้างเอาละ Lelantos มาเยอะๆเลยอะรอบนี้เอาแบบในสแปมต่อไปอีกเปิด God Mode อยู่ไม่ต้องห่วงเอาละไปไปกันเถอะเออเดี๋ยวรถถัง bug เลยโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นรถถังไปไม่ได้แล้วโอ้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 มันเยอะเกินไปอ่ะเยอะมากๆโอ้โอ้เสียงก็แบบเสียงดังเหลือเกินโอ้โอ้ยิงทีแบบโอ้โหหูจะดับโอ้ เออท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมลืมปรับ bitrate นะฮะถ้าเกิดคลิปแตกไปต้องขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ผมใช้ bitrate ต่ำกว่ามาตรฐานถึงสี่เท่าเพราะว่าผมโหลด OBS มาใหม่อัปเดตใหม่มาแล้วมัน crash แล้วมันก็ต้อง downgrade แล้วมันก็จะระเบิดแล้วก็ตุ้มนู่นนี่นั่นเออเรียกว่าสู่ Windows อะไรประมาณนั้นเอาล่ะถามว่าผมมาในเซิร์ฟปกติทำไมนะฮะผมจะลองแบบลองเจอกับ Lelantos ในเซิร์ฟปกติบ้างนะดูซิว่ามันจะแบบมันกว่าเดิมแค่ไหนกันเชียวแต่รู้สึกว่าแบบรถถังอยู่ตรงหน้าเลยอะรู้สึกแบบเขินอายเหลือเกิน มันเบิ่มมากๆเอาล่ะรีบๆเคลียร์ไปก่อนแล้วกันเซิร์ฟนี้แบบดูบ้าเกมมากนะฮะแต่ไม่รู้กันว่าจะบ้าแค่ไหนกันเชียวนะแต่เอาตรงๆนะพอย้ายจากมือถือมาเล่นในคอมเนี่ยรู้สึกว่าแบบมัน free bird มากเลยอะรู้สึกแบบถึงความอิสระอะไรประมาณนั้นเอาล่ะรีบๆยิงอันนี้เข้าไป หลบ ตุ้ม แล้วก็ ชืบเข้าไป ระเบิด เออ เอ พี ยู ข้างล่างเพื่อน เดี๋ยวช่วยเพื่อนเคลียร์ก่อนแล้วกันยิงระเบิดเข้าไปเนี่ยแล้วก็เออตรงนี้ เอ พี ยู ก็ใช้ปืนปกติเคลียร์มี เอ พี ยู มาอีกสองตัวเนี่ยเพื่อนใจเย็นข้างหลังเพื่อนทำอะไรอยู่ทำไมรู้สึกแบบเดินได้โหดจังเลยอะ เอ พี ยู มาแล้วเพื่อนรถถังก็เล็งเมื่อกี้ นี่ เอ พี ยู จัดการมัน โอ้โอ้ killer อยู่ข้างหลังโอ้โอ้เกือบแล้วเรา <laughs> เอ่อตั้งแต่เล่นในคอมมานะฮะผมกลายเป็น main Assault ได้ไงไม่รู้นะคือแบบรู้สึกว่า Assault มันแบบมันเล่นง่ายเหลือเกินอ่ะมันทั้งอึดมันทั้งแบบยิงแรงอ่ะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ เอาละค่อยๆค่อยๆไป นี่ Dummies vs Noobs in a nutshell รอดกันอยู่ประมาณสามคนที่เหลือตายหมดทั้งเซิร์ฟ ชุบใครไม่รู้ ซึ่งเขาลุกมาประมาณสามวิก็น่าจะตายเพราะว่าโคเกอร์มาแล้วซึ่ง เอ่อโคเกอร์เพื่อนโคเกอร์ระวังด้วย จัดการโอเคโคเกอร์ทันอยู่ทันอยู่แล้วก็ไหวไหมชิลเลอร์ชิลเลอร์นั่นชิลเลอร์ ตูมยิงก่อนไม่รอคำตอบ อ่าแล้วก็จากที่ผมห่างหายไปนานเนี่ยไทเดนมีการอัปเดตใหม่ด้วยนะถ้าเกิดจะไม่ผิดคือปกติไม่ได้เกมมันเนี่ยเวลาโดนดึงนะฮะมันจะเป็นมินิเกมยิงแสงรอบตัวใช่ไหมตอนนี้เปลี่ยนละกลายเป็น ดับเบิลยู เอ เอส ดี สักอย่างหนึ่งมั้งทำให้มันดูเข้าใจง่ายขึ้นน่ะซึ่งก็ถือว่าดีมั้ง เอ่อมีเสียงวิทยุมาแล้วแสดงว่าไทเดนมา ผมปิด จี ยู ไอ Bot อยู่ไม่รู้ว่าไทเดนมาจากไหนแต่ว่าเออโอเคไทเดนอยู่โน่น เราตั้งรับก็ได้ เออไม่ตั้งรับไม่ได้แล้ว snipe มา หลบแป๊บหนึ่งแล้วก็ไทเดนเออ snipe นี่มันคุมคุมโซนหมดเลยว่ะอ่าโอเคนี่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ดับเบิลยู ดี เอส เอส ดับเบิลยู ดี ดี ดับเบิลยู ดี เอส โอเคกว่าจะหลบได้ <laughs> โอ้ เอาละแล้วเขาดึงคนอื่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เราก็จะทำการดึงเขาเข้าไป W D A W โอ้นานเกินไปแล้ว <laughs> กดไม่ทัน โอ้โหดูเหมือนว่าจะไม่มีใครชุบนะคนนี้เขาแบบเขา Solo Leveling มันมากเลยอะโอ้โหใช้ดาบโคตรเท่นี่พุ่งมาแบบโอ้โห เทสดีนี่เรียกว่าเท่าไหร่เนี่ยพี่โอเคไม่แปลกใจ แล้วก็อัปเกรดตรงนี้เลยเป็น Shockwave Device ของชอบผม โอ้ไม่มี Lelantos ฮะน่าเสียดาย มันไม่เหลืออะไรละโอเคเรียบร้อยจบเกมแบบง่ายๆเลยเกมนี้เป็นเกมที่ความยากเวียงมากนะฮะคือแบบบทเพื่อนดีก็แบบโหดเหลือเกินบทเพื่อนไม่ดีก็แบบระเบิด เออแล้วก็รอบต่อมาเจอไทรเดนไม่เจอ Lelantos อีกแล้วเอาเป็นว่าเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับ Lelantos ก็โดยรวมเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ได้รับมือยากอะไรมากถือว่าแบบแฟร์ๆอยู่แต่ก็มีความเท่จัดอยู่พอสมควรอ่าที่จริงผมกะจะแบบตัดคลิปจากเมื่อวานเนี่ยที่ผมเล่นกับคนใน Discord แล้วก็เจอไอ้ Lelantos เนี่ยมาลงแต่ว่าแบบ reaction อะไรประมาณเนี้ย
มันอยู่กับข้ามันอยู่กับข้ามันอยู่กับข้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้พระเจ้า สู้ๆฮัตสุ ขอให้โชคดีกับโลกใบนี้ไปไหนแล้วโอ้นั่นยังไง
โอเคผมพูดเลยครับพี่
โอ้โอ้จีส
ไหนไหนไหน
ไปแล้ว คือมันแทบจะไม่มีอะไรเลยเอาเป็นว่าเอาช็อต random แถวๆนั้นมาลงแทนแล้วกันเป็นการปิดคลิปที่สวยงามไปละทุกคนบ๊ายบาย
คน
โจ๊กเกอร์ moonwalk ได้
ตัวโครกจากเจ้า
เวนเวนไอ้เชี่ยเอ้ยกูว่ากูจะไม่ใช่ overclock แล้วนะไอ้เปรตตายหาซะไอ้เชี่ย
โอ้ เอ พียู มา <laughs> แล้วเมื่อกี้ใคร
มา
ใครลักลักหลุด
ชาวเดอร์เองต้องไปทำงานไปชาวเดอร์
ไปเจอไปสมัครงานเจอ
ไม่ชาวเดอร์ไม่ทำงานชาวเดอร์ไม่ทำงานชาวเดอร์จะเป็นนิกอยู่ที่บ้านชาวเดอร์จะเป็นปิงเกาะพ่อแม่
มา
ขอตังค์หน่อยใครมีตังค์บริจาคให้เด็กน้อยหน้าตาดำๆนี่หน่อยฮะ
หน้าตาดำ
เด็กน้อยตาดำๆ
เด็กน้อยหน้าตาดำ
หัวสว่างเก้า
ไอ้เจ้าเก็ตเทียอุ้ยจิมามามาไอ้กูจะตาย
<laughs>